สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยา รวมถึงการให้ความช่วยเหลือต่างๆจากทางรัฐบาลมาฝากค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแจ้งข่าวสารซึ่งหลายๆคนสอบถามเข้ามาเยอะมากๆเลย เนื่องจากว่าในช่วงนี้ทางรัฐบาลได้มีกำหนดการออกมาแล้วว่า ภายในปีนี้น่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ก็เลยทำให้หลายๆคนสอบถามเข้ามาว่าจะกระทบกับบัตรทองไหม ถ้าเกิดว่าเรามีบัตรทองเราก็สามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้หรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแจ้งข่าวให้กับหลายๆคนที่เป็นกังวล ว่าถ้าเกิดว่าเราไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เราจะถูกตัดสิทธิ์บัตรทองไหมนะคะ ซึ่งตรงนี้เงื่อนไขของคนที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ไม่ได้เกี่ยวกับบัตรทองเลยนะคะ เพราะว่าเงื่อนไขของคนที่จะลงทะเบียนก็มีแค่ว่าจะต้องเป็นคนไทยสัญชาติไทย อายุ 18 ปีขึ้นไปมีรายได้เฉลี่ยในครอบครัวไม่เกิน 200,000 บาทต่อคนต่อปี หรือมีทรัพย์สินส่วนตัวไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี ถ้ามีรถยนต์อาจจะถูกนำมาพิจารณา มีบัตรเครดิตก็อาจจะถูกนำมาพิจารณา หรือถ้ามีบ้านหลายหลัง มีที่ดินตรงนี้อาจจะถูกนำมาพิจารณา ซึ่งหลักเกณฑ์และเงื่อนไขตรงนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะ เนื่องจากว่าทางครม.ก็ยังไม่ได้มีการประชุม ยังไม่ได้มีการชี้แจงในเรื่องนี้ออกมา แต่เราจะเห็นได้ว่าเงื่อนไขของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ไม่ได้มีคำว่าห้ามถือบัตรทอง ห้ามมีสิทธิ์บัตรทองนะคะ เพราะตรงนี้สิทธิ์ของบัตรทองไม่ได้เกี่ยวข้องกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลย เรายังคงสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองได้นะคะ และเนื่องจากเราพูดถึงบัตรทอง ตอนนี้ก็อยากจะมาชี้แจงเกี่ยวกับบัตรทอง เพราะว่าตั้งแต่1มกราคมใครก็ตามที่เป็นผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองสามารถเข้ารักษาในหน่วยบริการปฐมภูมิที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศนะคะ โดยที่หน่วยบริการจะไม่มีการเรียกให้กลับไปรับใบส่งตัวมาเหมือนในอดีตที่เคยเป็นปัญหา ซึ่งตรงนี้หลายๆคนก็คงเคยเจอมานะคะ ว่าเวลาเราไปรักษาที่ไหน เขาจะต้องให้เรากลับไปเอาใบส่งตัวมาก่อน ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางสปสช.เขาเตรียมความพร้อมที่จะขานรับนโยบายนี้นะคะ 1 มกราคมนี้สามารถรักษาได้แล้วทั่วประเทศนะคะ ในคลิปนี้นายก็เลยนำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกๆท่านได้ทราบ หากใครมีปัญหามีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ